นั่นยังยึดไหมยังว่าเป็นขันธ์ห้ายังเป็นตัวเราอยู่ไหม บางที เราละอุปทานนะ ละการปล่อยวางปล่อยวางเรื่องนั้นเรื่องนี้เวทนาอะไรกระทบก็ปล่อยวางได้ แต่ยังมีความเป็นตัวตนของตัวเองอยู่ เรายังยินดียังพอใจยังรู้สึกว่าเราเป็นเราอยู่ รูปก็ดีเวทนาก็ดีสัญญาสังขารวิญญาณ หรือแม้แต่การยึดเอาจิต ยึดเอาความสงบ ส่วนมากเราอยากอยู่คนเดียว อย่าได้อารมณ์นี้อย่างสม่ำเสมอนี่คือการยึดเอา สมาธิเป็นเรา เราเป็นสมาธิสมาธิเป็นเรา เราไม่รู้จักเรื่องของไตรลักษณ์อย่างชัดเจน